กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน TikTok เนาะสำหรับใครที่ชอบสตรีมเกมนะคะ หรือเป็นพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะคะ เวลาสตรีมนะคะ หรือว่าเวลาไลฟ์สดขายของไม่มีคนเข้ามาชมเลย สามารถใช้วิธีนี้มาเพิ่มยอดคนชมได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดให้คนเข้ามาชมนั่นเองเนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ KM Social นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของ TikTok เนาะก็เลือกที่ TikTok ได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ แล้วใช้เป็นของ S3 นะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลย เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ สตรีมไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 28 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 1 บาทเอง เจอกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code ช่องทางที่ 2 True Money Wallet และช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency นะคะสะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและคำอธิบายเพิ่มเติมมาให้ด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสพื้นที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ และในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหา เรื่องอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง ต่อมาในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองนะคะและต่อมานะคะในส่วนของซีรีส์หนังจีนเนาะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการครบ 500 บาทขึ้นไปนะคะปลดล็อกชมฟรีเลยซีรีส์หนังจีนนะคะ มีทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยนะคะ มีให้เลือกดูมากกว่า 300 เรื่องเลยเนาะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูกันได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูตอนนี้คนดู stream ไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่ตอนนี้นะคะ จากยอดแค่ไม่กี่คนเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 24 คนแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ